กำหนดทิศทางให้กับพนักงานของเราทั้งหมดนะครับทุกปีเนี่ยต้องเรียนให้ท่านทราบอย่างนี้ว่าในทุกๆปีเราจะมีการประชุมพนักงานประจำปีทุกคนนะครับ พนักงานเราประมาณเจ็ดร้อยกว่าชีวิตเนี่ยเราจะบอกถึง strategy ของบริษัทว่าปีนี้บริษัทเรามี strategy ยังไงมี เค พี ไอ ยังไงจะโตกันยังไงโดยวิธีใดนะครับเพื่อให้เป็นแนวทางและทิศทางเดียวกันเพื่อจะได้สื่อสารถึงกันและกันนะครับสำหรับ Key Strategy ในปีนี้ของเราก็คือว่า เราจะมีเอ่อ strategy ประกอบด้วยเป็น ห้า C ด้วยกันนะครับ C แรกคือเรามองเรื่องของ Channel และ Product Focus ซึ่งจะต้องมองว่า Channel อะไรซึ่งถึงแม้ว่า SYNEX เองเนี่ยเรามีครอบคลุมถึงลูกค้าถึงประมาณ สี่ถึงห้าพัน รายนะครับทั่วประเทศแต่เรามองว่ามีหลาย Channel สำหรับปีนี้ที่น่าสนใจที่เราจะต้องเดินไปเพื่อจะขยายยอดขายที่เราโตขึ้นมาอย่างชัดเจนในปีที่ผ่านมา สิ่งหนึ่งคือเรามองนะทุกคนก็จะมองกันไปในเรื่องของ เอ อี ซี ในเรื่องของของประเทศเพื่อนบ้านนะครับปีนี้เราเองเรา ตั้งทีมต่างหากขึ้นมาเช่นเดียวปีแล้วนะฮะปีแล้วผมเองก็ได้มาคุยในที่นี้แล้วก็ได้ชี้แจงให้กับ นักลงทุนทราบแล้วก็รวมทั้ง ทีมงานของเราทราบว่าปีแล้วเนี่ยเราจะทำสมาร์ทโฟน เราจะโตไปยังสมาร์ทโฟนนะครับปีนี้ใน channel ที่เราโตก็คือเราจะไปที่ตลาดอินโดจีนนะครับเราเตรียมทีมของเราที่จะลงมาในตลาดอินโดจีนนะครับต้องยอมรับเลยว่าในตลาดอินโดจีนเนี่ยเอ่อโทษนะ ในตลาดอินโดจีนเนี่ยสิ่งหนึ่งก็จะเห็นได้ว่าพม่าเองเริ่มเปิดประเทศนะครับ ในส่วนของลาวหรือเขมรเองนะครับเราเองก็มีธุรกิจกับผ่านชายแดนลาวมาพอสมควรแล้วและคิดว่าปีนี้เราจะมีความชัดเจนในประเทศลาวมากขึ้นเรามีตัวแทนในประเทศลาวที่ชัดเจนมากขึ้นในส่วนเขมรกับพม่าเองเราก็มองว่าเราจะใช้ทิศทางที่ จากที่มีนักลงทุนในประเทศไทยเนี่ยลงทุนในเขมรเยอะพอสมควรอยู่แล้วและส่วนหนึ่งก็ลงทุนในพม่าเราก็คงจะใช้ connection ต่างๆเพื่อจะเปิดดำเนินสาขาในพม่าแล้วก็เขมรคิดว่าในไตรมาสสามในไตรมาสสี่ก็คงจะเห็น ความชัดเจนมากขึ้น เพราะฉะนั้นโดยว่า พม่าทุกท่านก็ทราบดีว่าใน ในท่าเรือทวายกำลังจะเกิดนะครับแล้วในปีหน้าคิดว่าน่าจะดำเนินการได้แล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ความ เจริญนะครับหรือ ความต้องการของตลาดในพม่าน่าจะเติบโตขึ้นอย่างมหาศาลนะครับและล่าสุดก็ ได้ข่าวว่าการบอยคอตของของประเทศในยุโรปบางบางบางประเทศแล้วก็บาง category ก็ได้ยกเลิกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังโฟกัสมากขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็คือบริษัท Prism Solution ซึ่งบริษัท SYNEX ประเทศไทยจำกัดของเราเนี่ยถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทนี้จริงๆแล้วอยู่ในภายใต้ร่มปีกของ SYNEX มาสิบกว่าปีแล้วสิ่งหนึ่งก็คือบริษัทนี้เนี่ยจะทำการเอ่อ support บริษัทแม่ตลอดเวลาในเรื่องของการรับประกันในเรื่องของการที่จะเอ่อเข้าไปดูแล Product หลังการขายหรือเข้าไปในเรื่องของ consult ให้กับลูกค้าเราในการวางระบบทั้งหลาย แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าตลาดไอทีที่โตขึ้นและมีการเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงขึ้นมีสินค้าอีกจำนวนหลายๆจำนวนโดยเฉพาะตลาดที่เป็น niche market เอส ไอ ทั้งหลายเนี่ยนะครับซึ่งตลาด corporate ตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้ Prism น่าจะมีบทบาทตรงนี้มากขึ้นเราก็ปีนี้เราก็จะโฟกัส channel นี้โดยที่จะทำให้จะซึ่ง channel ตรงนี้เรามีทีมของเราอยู่แล้วมีพนักงานซึ่งเป็น engineer อยู่ สามถึงสี่สิบ คนเนี่ยจะทำการเอ่อ เป็นการที่ push ออกไปมากขึ้นเป็นการที่ทำตลาดเอ่อเกี่ยวกับ Product เหล่านี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็จะน่าจะสร้างยอดขายใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานอกจาก Channel ที่ผมได้เรียนให้ทราบแล้วนะครับ ในส่วนของ Product Product แน่นอนนะครับเราเห็นเลยว่าการเติบโตของสมาร์ทโฟนเป็นการเติบโตอย่างต่อเนื่องการเติบโตของสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะระบบ Android เนี่ยยังเป็นการเติบโตที่น่าสนใจนะครับปีนี้เองเราก็คิดว่าเรายังคงต้องเอ่อเรามีทีมที่ค่อนข้างใหญ่นะสามสิบกว่าชีวิตที่อยู่ในเรื่องของสมาร์ทโฟนและปีนี้เองเราคงพยายามที่จะขยายตลาดตรงนี้ให้มากขึ้นและเราเชื่อมั่นว่าการเติบโตของสมาร์ทโฟนจะมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆออกมาอีกมากนะครับแล้วก็จะมีแบรนด์ใหม่ๆที่เราจะมีโอกาสที่นำเสนอให้กับตลาดอีกเยอะพอสมควรจากการที่ในปีแล้วเราประสบความสำเร็จมากในปีแล้วเรามียอดขายถึง สองพัน กว่าล้านนะครับจากที่เราไม่มียอดขายจากสมาร์ทโฟนเท่าไหร่นักเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ซัมซุงก็ดี เอช ที ซี ก็ดี เป็นที่ต้องการของตลาดพอสมควรโดยว่า Sony Ericsson หรือปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็นแค่ Sony แล้วกำลังก็เป็นอีก Product หนึ่งที่กำลังมาแรงซึ่งเราก็เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในตลาดล่างของ Android เราก็จะมี Acer นะครับแล้วก็ยังมีแท็บเล็ตของ Acer ของของ Samsung นะครับเพราะฉะนั้นตลาดตรงนี้เรายังเชื่อมั่นว่า ในตลาดสมาร์ทโฟนเองมีการเติบโต อย่างอย่างน่าสนใจนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้เห็นนะครับแต่ว่าราคามันก็ต้องยอมรับว่าราคาของสมาร์ทโฟนก็จะราคาที่จะตกลงมาลดลงมาพอสมควรทำให้ผู้บริโภคโดยทั่วไปสามารถที่จะเอ่อ ซื้อได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะในช่วงปีนี้นี่จะเห็นได้จากการที่ภาครัฐเองนะครับมีนโยบายในเรื่องของการเพิ่มค่าแรงในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำในเรื่องของรายได้ของภาคราชการที่เพิ่มขึ้นเงินเดือนข้าราชการที่เพิ่มขึ้นทั้งหลายเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าส่วนหนึ่งนอกจากหลังจากน้ำท่วมหลังจากทุกคนเอ่อเข้ามาสู่ในภาวะปกติแล้ว การรายได้ที่เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งก็จะไปจับจ่ายในสินค้าเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นโทรศัพท์ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันที่จำเป็นอย่างมากนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็คิดว่าในตลาดไอทีปีนี้ก็น่าจะกลับมาคึกคักจริงๆแล้วเนี่ยตลาดไอทีปีแล้วคึกคักมากแต่พอเจอไตรมาสสี่เนี่ยก็ทำให้ผมว่าเชื่อว่าเกือบทุกตลาดนะดาวลงหมดยกเว้นตลาดเรือกับเครื่องสูบน้ำนะที่มันขายดีนะครับ ลงบริษัทผมก็ซื้อไปตั้งหลายเครื่องนะเรือก็ซื้อแพงนะสามสี่พันไปซื้อตั้งแปดเก้าพัน นะครับก็นะรองเท้าบูทซื้อแจกพนักงานร้อยกว่าสองสองสามร้อยคู่นะครับงั้นก็ก็งั้นตลาดอื่นก็คงแย่ในไตรมาสสี่ปีแล้วแต่เรามองว่าถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นน้องน้ำไม่มาอะไรมาอีกนะฮะก็คิดว่าก็น่าจะดีนะครับในตลาดไอทีซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเห็นได้ว่า ตลาด Accessory Accessory ถึงแม้เป็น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  revenue ที่ไม่ใหญ่แต่เป็นตลาดที่มี จี พี ที่ดีพอสมควรนะครับจะเห็นได้ว่าตลาด Accessory เราเดิมทีนี่ต้องพูดได้ว่าสมัย SYNEX ยังอยู่ภายใต้ยังอยู่ ที เค เอส อยู่เราทำ Accessory ถือว่าเป็นรายใหญ่ในประเทศไทยหลังจากเราแยกออกมาเราคงไปไปทำ Product ที่เป็นฮาร์ดแวร์ซะเยอะแต่เราปัจจุบันนี้หันมาดู Accessory เป็นตลาดที่น่าสนใจกลับขึ้นมาเพราะว่าโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีเวลาซื้อสมาร์ทโฟนซื้ออะไรเนี่ยอดไม่ได้นะจะซื้อปลอกซื้อนะฟิล์มจะอะไรก็ได้เดี๋ยวก็เปลี่ยนนะเพราะว่าเบื่อว่าปลอกนี้ก็ใส่ปลอกนั้นให้สีชมพูสีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตลาด Accessory มหาศาลแล้วก็มีมีเป็นนัยยะที่สำคัญพอสมควรนะครับเราก็ปีนี้ก็เลยมีทีมหนึ่งโฟกัส Accessory โดยเฉพาะแต่เดิมนี่เราก็มีอยู่แล้วนะ Accessory แต่ด้วยความที่เรามีสินค้าฮาร์ดแวร์ซะเยอะ ทีมงานจะไม่ได้โฟกัสแต่ ปัจจุบันนี้เราจะมีทีมหนึ่งที่โฟกัสกลุ่มสินค้านี้โดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็จะสามารถสร้างสร้าง Channel สร้าง ยอดขายให้เราเพิ่มขึ้นได้นะครับ ในส่วน C ตัวที่สองคือ ซี อาร์ เอ็ม นะครับในปีที่แล้วเนี่ยเเราด้วย เเราเองเนี่ยเรามีถึงแม้เรามีลูกค้า สามสี่ พันรายแต่จริงๆลูกค้าหลักๆเราอยู่ประมาณสัก สามสี่ร้อยรายที่เป็นลูกค้าหลักนะครับเราจะพยายามที่จะมีธุรกรรมที่จะ มีความใกล้ชิดกับลูกค้ามากขึ้นนะครับโดยเฉพาะปีแล้วจะเห็นเลยว่า ซี อาร์ เอ็ม ของปีแล้วเราประสบความสำเร็จมากเราเชิญลูกค้าเราประมาณ top ห้าสิบถึงหกสิบรายเข้ามาร่วมกิจกรรมเป็นคลาสมินิ เอ็ม บี เอ ซึ่งเราร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาลัยนะครับจัดคลาส เรียนมินิ เอ็ม บี เอ โดยที่มาเรียนกับเรา สี่ เดือนนะครับทุกวันหยุดเนี่ยโดยเราเป็นสปอนเซอร์ให้ทั้งหมดรวมทั้งการดูงานต่างประเทศ การดูงานในประเทศ เรามี ทีมงานลงไปของเราไปร่วมศึกษาด้วย อันนั้นก็จะทำให้เกิดการ connection เกิดขึ้นทำให้ลูกค้าเราเนี่ยเราเห็นถึงปัญหาเห็นถึงความไม่สะดวกสบายของเขาเวลาดีลเรา หรือเห็นถึงความที่ทำไมเขาดีลเราได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถจุดนำเอาจุด strength หรือ weakness ของเรามาปรับปรุงเพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ก็ยังอยู่กับเราอย่างยั่งยืนตลอดไป ในปีนี้เช่นกันเราอาจจะไม่ได้ทำโครงการแบบนี้อย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยเราเอ่อเรามีการขยายออฟฟิศเรามีห้องประชุมที่โอโถงมีห้องสัมมนา เราก็จะเชิญลูกค้าเข้ามาฟังสัมมนาเป็นครั้งๆเป็นข่าวๆไป เรามีโปรแกรมนะอย่างต้นปีเรามีโปรแกรมพูดเรื่องทิศทาง